เชิญชิโนบุเชิญ
ไปไหนอะคะ
ชิโนบุจงไปจับอสูรที่กำลังจะกินเด็กเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ไปเลย
หยุดก่อนได้ไหม
ได้หยุดก่อนฟิง เดี๋ยวขอจัดฉากนิดนึงนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปยืนก่อนไปยืนก่อน
เราจะไม่หยุดนะครับเราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะฮะอสูรอสูรฮะอสูรอสูรคือตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ไปยืนก่อนไปยืนก่อนไปยืนก่อน ใช่เหรอ ไปไหม
ตัวเล็กนะ
ซึ่งอันนี้คือเบื้องหลังนะคะทุกคน
เบื้องหลังใช่ไหมเบื้องหลังเบื้องหน้าเหมือนกันแหละลุย
น้องไอขา
นี่ชิโนบุต้องจัดฉากก่อนนะฮะชิโนบุจัดฉากก่อน
ไม่ค่ะไม่เป็นไรหนู ไม่เป็นไรหนูยืนยืนจะทำอย่างนี้ไว้ โห
ชิโนบุทำดาบหล่น จะสู้ใครได้เนี่ย เสียบก็เสียบผิดอีกเออต้องอย่างนั้นถูกต้อง
น้องไอค่ะเชิญค่ะยืนนิ่งๆนะ
อ่ะเริ่มยัง
ยืนเพื่อใหม่ อะไรคะ
ชิโนบุเอ๋ยจงไปจัดการอสูรที่กำลังจะกินเด็กเดี๋ยวนี้
ค่ะนายท่าน
ได้เลยโอ้ยวิ่งอย่างเร็วเลยค่ะ โอ้คุณฟันที <laughs> อย่าให้โดนนะ เอ๊ะทำไมชิโนบุถึงตะกี้เอาดาบฟันอสูรแล้วตอนนี้จุงอสูรวิ่งมาอะคะ
ไม่ใช่ค่ะนั่นคือมนุษย์
คนไหนคืออสูรกันแน่
นี่นะคะตามมาอยู่เนี่ย
อ้าวอสูรอยู่นี่เหรอคะ
เป็นผี เขาเป็นผีค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
นี่คุณ ได้ครับก็คือจบแล้วใช่ไหม
มันก็เป็นเรื่องบ้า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 
โอเคครับตะกี้คุณไม่ได้ฟันอสูรเลยนะคุณฟันนั่นนะฮะคุณฟันนางเอกที่คุณจูงมาด้วยเนี่ย <laughs> คุณฟันผิดใช่ไหม
โอ้โหหนา
โอเคค่ะ เออออกันไปนะเออออกันไป
จริงๆนี่จะดูสิบหกบวกแต่ว่า
สวัสดีนะครับลอตโต้
ดูกันไปทั้งห้องเลยเพื่อนหนู
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะคะเรื่องสั้นๆนะครับชิโนบุ See you
โมชิโมชิ บ๊ายบาย
น่ารักมากเลยค่ะไม่เอาอย่าเจ๊เจ๊